Isuzu D-Max All New คันนี้นะคะ 4 ประตู ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของน้องคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นรถ ISUZU D-MAX ALLNEW CAB4 1.9S นะคะ Blue Power เป็นรถปี 2019 ด้วยค่ะคุณลูกค้า ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอค่ะ เรายังให้ส่วนลดกับลูกค้าไปด้วย มูลค่า 50,000 บาทนะคะ ราคาจะเหลือเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ เรายังมีโปรโมชั่นขับฟรี 2 เดือน ช่วยผ่อนคนละครึ่งไปอีก 4 งวดด้วยนะคะ แล้วยังได้กระจังหน้าสีเทาแบบนี้มาด้วยนะคะ เท่สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ แล้วล้อของเขานะคะ ยังได้ขอบ 18 มาด้วยค่ะลูกค้า และรถคันนี้นะคะ ยังแต่งท่อมาด้วยท่อไทเทเนียมอีกด้วยค่ะ ตัดเข้ามาทางด้านในของรถนะคะ รถภายในของเขาเป็นเบาะผ้าค่ะ คุณลูกค้าคะรถภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดเย็บได้มาเป็นสีดำซ่อนได้ทั้งหมดค่ะ ทางคอนโซลด้านหน้าของน้องเขานะคะ ยังให้แอร์แบ็กคู่หน้ามาด้วยค่ะ และรถคันนี้นะคะ ยังสามารถใส่แผ่น CD ได้ USB ได้ AUX ได้ แล้วก็ยังเล่น MP3 ได้ด้วยนะคะ แอร์ของเขาเป็นแอร์ on the lock ค่ะลูกค้าค่ะ และเกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยของเขาให้มาแบบ 3 ก้านนะคะ แล้วก็ยังมีปุ่ม central lock อยู่ทางด้านข้างของคนขับด้วยค่ะ กระจกของเขาเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ Isuzu 4 ประตูคันนี้ อย่าลืมทิ้งชื่อและเบอร์โทรมาให้น้องนิสาด้วยนะคะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ Sun Auto Center ค่ะ